ามรอยพระบาท ตามรอยพระบาท ทูลกระหม่อมอาจารย์เพื่อการศึกษา
สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ ขอรายงานความคืบหน้าของโรค COVID-19 เป็นเหตุการณ์รอบโลกครับ ประจำวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน ข่าวเด่นในวันนี้ครับ วันนี้ครับ ยุโรปเริ่มเห็นความสำเร็จของการ Lockdown แล้วนะครับ หัวหน้าทีมภาคพื้นยุโรปขององค์การอนามัยโลก นายแพทย์ฮานคลูช ได้กล่าวเมื่อวานนี้ครับว่า หลังจากที่มีการแพร่ระบาดอย่างหนักในยุโรป มีคนตายหนึ่งคนทุก สิบเจ็ด วินาที ขณะนี้กำลังมีสัญญาณในทางที่ดีครับ ต่อไปเชิญฟังข่าวโดยละเอียดนะครับ วันนี้ครับทั้งโลกมีการแพร่ระบาดของ COVID-19 มีคนทั้งโลกเป็นแล้ว ห้าสิบเจ็ดล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันสี่ร้อยห้า รายครับ ตายไปแล้ว หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่นสี่พันห้าร้อยเก้าสิบหก ราย การแพร่ระบาดในวันนี้รุนแรงวิกฤตครับ ส่วนการตายก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ทีนี้มาดูครับว่าการแพร่ระบาดทั้งโลกเป็นอย่างไรนะครับ มาดูในแผนที่สีแดงครับ แสดงถึงจำนวนสะสมของผู้ป่วยตั้งแต่เริ่มจนทั้งถึงวันนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าทวีปอเมริกาทั้งทวีป สีแดงเข้มทั้งหมดนะครับ ยุโรปสีแดงเข้มทั้งหมด ในเอเชียมีสีแดงเข้มบ้าง ในแอฟริกามีสีแดงเข้มบ้างครับ นะครับ ทีนี้มาดูครับ การแพร่ระบาดในหนึ่งวันต่อประชากร หนึ่งแสน คน สีแดงเข้มเป็นมาก สีแดงอ่อนลงเป็นน้อยลง สีส้มเป็นน้อยลงไปอีก สีเหลืองก็เป็นน้อยลงอีกครับ ก็จะเห็นว่าในประเทศสหรัฐอเมริกา สีแดงเข้มจัดมาก ยุโรปบางประเทศสีแดงเข้มจัดมาก ในอเมริกาใต้มีสีแดงบ้าง ในยุโรปยังมีสีแดงบ้างครับ สีส้มบ้าง ในเอเชียส่วนใหญ่แล้วเป็นสีเหลือง แอฟริกาส่วนใหญ่เป็นสีเหลืองครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับ มีผู้ป่วยที่ติดเชื้อเพิ่มขึ้นนะครับ หกแสนสามหมื่นเจ็ดร้อยยี่สิบสาม รายครับในหนึ่งวัน ตัวเลขนี้หนักมากครับ หนักกว่าเมื่อวานนี้ เมื่อวานแค่ ห้าแสน คน สองวันก็ หนึ่งล้านสองแสน คนนะครับ ตัวเลขนี้รุนแรงครับ ทีนี้มาดูครับ สิบ ประเทศแรกของโลกที่มีคนเป็นมากที่สุดลดหลั่นตามลงไปนะครับ อันดับที่หนึ่งคือสหรัฐอเมริกาครับ มีคนเป็นแล้ว สิบสอง ล้านกว่าคนนะครับ การแพร่ระบาดในวันนี้ หนึ่งล้านแปดแสน กว่าคนนะครับ ตัวเลขนี้สูงมากครับ น่าจะทำลายสถิติด้วยซ้ำไปนะครับ เกือบ สองแสน คนในหนึ่งวันนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับ สหรัฐอเมริกามีการแพร่ระบาดทั่วทุกรัฐนะครับ แล้วก็รุนแรงด้วย รัฐที่เคยมีการแพร่ระบาดอย่างรุนแรงลดลดลงไปแล้ว ก็กลับขึ้นมาอีกนะครับ เช่น เท็กซัส ฟลอริดา แคลิฟอร์เนีย นะครับ แล้วก็รัฐที่ไม่เคยมีการระบาดหนัก ก็มีการระบาดหนักนะครับ มาดูครับ จะเห็นว่าอิลลินอยส์ไม่เคยมีการระบาดหนักวันนี้ หนึ่งหมื่น คนในหนึ่งวัน เท็กซัสครับ วันนี้ก็ลดลงไปแล้วเพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งหมื่น คนในหนึ่งวันนะครับ ฟลอริดา เก้าพัน คนในหนึ่งวัน มิชิแกนครับไม่เคยมีการระบาดหนักวันนี้ เจ็ดพัน คนนะครับ มินนิโซตาเช่นเดียวกันครับ เจ็ดพัน คน โอไฮโอ อินเดียนา เจ็ดพัน คนครับ แคลิฟอร์เนียก็ขึ้นมาอีกเกือบ เจ็ดพัน คน เพราะฉะนั้นวันนี้จะเห็นภาพเลยครับว่าสหรัฐอเมริการุนแรงมากครับนะครับ ส่วนการตายวันนี้เกือบ สองพัน คนในหนึ่งวันครับ คือ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด คนนะครับ ทีนี้มาดูต่อครับ อันดับสองของโลกนะครับ คืออินเดีย อินเดียทั้งมีคนเป็นทั้งสิ้นนะครับ เก้าล้านกว่าคน วันนี้มีการแพร่ระบาด สี่หมื่นหกพัน กว่าคนครับ ก็วันนี้อินเดียอยู่ในขาลงเช่นเดียวกันครับ ตัวเลขลดลงมาพอสมควรนะครับ ส่วนบราซิลครับ อันดับสามของโลกนะครับ วันนี้มี เอ่อ มีคนเป็นแล้วทั้งสิ้น ห้าล้านกว่าคน วันนี้มีการแพร่ระบาดขึ้นมานิดหนึ่งครับ สามหมื่นสี่พัน คน แต่ก็ยังอยู่ในขาลงครับนะครับ อันดับที่สี่ครับ ฝรั่งเศส ฝรั่งเศสเป็นการแพร่ระบาดในรอบสองครับ ซึ่งรุนแรงมาก ตัวเลขถึง เจ็ดหมื่น คนในหนึ่งวัน วันนี้ลงมาแล้วครับ เหลือ สองพัน สองหมื่น กว่าคนในหนึ่งวันครับ นะครับ ซึ่งฝรั่งเศสขณะนี้แซงรัสเซียขึ้นมานะครับ รัสเซียครับ วันนี้มีการแพร่ระบาด สองหมื่นสามพัน คนในหนึ่งวัน มากกว่าฝรั่งเศสเล็กน้อยนะครับ รัสเซียเป็นการแพร่ระบาดในรอบแรกครับ แล้วก็ยังลงไม่หมดก็ขึ้นมาอีกนะครับ ขณะนี้รัสเซียก็ยังแพร่ระบาดอย่างรุนแรงครับ สองหมื่น คนนะครับ อันดับที่หกครับ สเปน สเปนเป็นการแพร่ระบาดในรอบสองนะครับ วันนี้ดีขึ้นครับ เหลือเพียง หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าคนในหนึ่งวันครับ อันดับที่เจ็ดครับ อังกฤษ อังกฤษ วันนี้มีการแพร่ระบาด สองหมื่นสองพัน คนในหนึ่งวัน วันนี้อังกฤษอยู่ในสภาพที่ชะลอตัวลงนะครับ เพราะฉะนั้นอังกฤษกำลังเริ่มดีขึ้นนะครับ มาดูต่อครับ อันดับที่แปดครับ อาร์เจนตินา อาร์เจนตินาเป็นอเมริกาใต้ มีการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็ว และขณะนี้กำลังลดลงอย่างช้าๆนะครับ วันนี้อาร์เจนตินาลดลงแล้ว เหลือเพียง หนึ่งหมื่น คนในหนึ่งวันครับ อันดับที่เก้าครับ อิตาลี อิตาลีก็แซงขึ้นมาแล้ว แซงโคลัมเบียขึ้นมานะครับ วันนี้อิตาลีเป็นการแพร่ระบาดในรอบสอง แล้วก็มีการแพร่ระบาดค่อนข้างรุนแรง ในกราฟครับจะเห็นว่ามีสองก้อน ก้อนที่สองชันครับ แล้วก็สูง ก็แสดงว่าเพิ่งมีการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วและรุนแรงครับ วันนี้อิตาลีมีการแพร่ระบาดถึง สามหมื่นหกพัน คนในหนึ่งวันครับ อันดับที่สิบนะครับ โคลัมเบีย โคลัมเบียเช่นเดียวกันครับ เป็นอเมริกาใต้ มีการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็ววันนี้อยู่ในขาลงแล้วเหลือเพียง เจ็ดพัน คนในหนึ่งวันครับ ทีนี้มาดูต่อครับว่าในยุโรปนะครับที่มีการแพร่ระบาด มีการแพร่ระบาดเป็นอย่างไรนะครับ มาดูประเทศในยุโรป ได้เรียนกล่าวแล้วว่าฝรั่งเศสเป็นอันดับหนึ่งของยุโรปนะครับ แซงรัสเซียขึ้นมา วันนี้ฝรั่งเศสดีขึ้นมากครับ เหลือเพียง สองหมื่น คนในหนึ่งวันนะครับ ส่วนรัสเซีย หลังจากถูกฝรั่งเศสแซงมาแล้วรัสเซียก็ยังมีการแพร่ระบาดอย่างรุนแรงอยู่ครับ วันนี้รัสเซียก็มีการแพร่ระบาดถึง สองหมื่นสามพัน กว่าคนในหนึ่งวันครับ อันดับที่สามของสเปน ของยุโรปคือสเปนครับ เรียนให้ทราบแล้วนะครับ ดีขึ้นครับ อันดับที่สี่อังกฤษครับนะครับของยุโรปนะครับก็ดีขึ้นนะครับกำลังเริ่มชะลอตัวลงนะครับมีการแพร่ระบาดเพียง สองหมื่น คนในหนึ่งวันครับอันดับที่ห้าอิตาลีครับเรียนให้ทราบเมื่อสักครู่นี้แล้วว่าแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วและรุนแรงวันนี้ก็ยังรุนแรงอยู่ สามหมื่น คนในหนึ่งวันครับอันดับที่หกครับเยอรมัน เยอรมันเดิมคุมได้เป็นอย่างดีนะครับคุมได้ดีกว่าชาติอื่นๆแต่วันนี้ครับเยอรมันก็กลับชี้ให้เห็นว่ามีการแพร่ระบาดอย่างรุนแรงนะครับวันนี้เยอรมันมีการแพร่ระบาดถึง สองหมื่นสามพัน คนในหนึ่งวันครับ อันดับต่อไปคือโปแลนด์นะครับโปแลนด์เป็นการแพร่ระบาดรอบสองแล้วก็ยอดสูงแล้วก็ชันด้วยแสดงว่าเพิ่งมีการแพร่ระบาดวันนี้ก็ยังรุนแรงอยู่ครับ สองหมื่นสามพัน คนในหนึ่งวันนะครับส่วนยูเครนครับ ขึ้นตลอดยังไม่ลงเลยวันนี้มีการแพร่ระบาด หนึ่งหมื่นสามพัน คนในหนึ่งวันครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าภาพในยุโรปกำลังเป็นอย่างมากนะครับทีนี้ต่อไปครับมาดูต่อนะครับว่า ในโลกนี้สิบอันดับที่มีการแพร่ระบาดต่อหนึ่งวัน รุนแรงมากที่สุดมีประเทศไหนบ้างนะครับอันดับหนึ่งถึงสิบนะครับ อันดับที่หนึ่งสหรัฐอเมริกาครับในหนึ่งวันแพร่ระบาดวันนี้รุนแรงมากเกือบ สองแสน คนนะครับอันดับที่สองครับอินเดียครับ ลดลงไปเยอะเลยครับมีการแพร่ระบาดเพียง สี่หมื่นหกพัน คน อันดับที่สามอิตาลีครับ สามหมื่น คน สี่บราซิล สามหมื่น คน ห้าโปแลนด์ สองหมื่น คน หกเยอรมัน สองหมื่น คน เจ็ดรัสเซีย สองหมื่น คนต่อวันนะครับแปดอังกฤษ สองหมื่น คนต่อวันครับเก้าฝรั่งเศสลดลงมาเยอะเลยเหลือ สองหมื่น คนต่อหนึ่งวันครับสิบสเปนครับลดลงมาครับ หนึ่งหมื่น คนต่อหนึ่งวันครับเพราะฉะนั้นวันนี้จะเห็นว่าที่ระบาดหนักก็คือสหรัฐอเมริกายุโรปนะครับและยุโรปวันนี้ขึ้นมาแทรกมาแทน อเมริกาใต้ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับยุโรปยังวิกฤตครับทีนี้มาดูต่อครับ ในเอเชียนะครับอิสราเอล อิสราเอลมีการแพร่ระบาดจนกระทั่งคุมไม่อยู่จนกระทั่งต้อง Lockdown วันนี้ก็คุมอยู่แล้วนะครับเหลือเพียงเจ็ดร้อยคนในหนึ่งวันครับนะครับ มาดูต่อครับจีนครับคุมได้เป็นอย่างดีครับมีแพร่ระบาดเพียงสิบสองคนในหนึ่งวันนะครับส่วนญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้เที่ยวนี้ เริ่มมีการระบาดมากขึ้นทำให้ต้องใช้มาตรการที่เข้มมากขึ้นนะครับทั้งสองประเทศญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ไม่ปิดประเทศนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับญี่ปุ่น มีการแพร่ระบาดมากขึ้น สองพัน คนในหนึ่งวันตัวเลข สองพัน คนของญี่ปุ่นมีความหมายสำคัญมากกว่าประเทศอื่นนะครับถึงแม้ตัวเลขน้อยแต่เป็นตัวเลขที่แสดงว่าญี่ปุ่นเขาตกใจที่ต้องควบคุมให้ดีครับในกราฟครับจะเห็นว่ามีสามยอดยอดที่สามของยอดปัจจุบันนี้กำลังสูง กำลังจะมากกว่ายอดที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นญี่ปุ่นจึงต้องคุมเข้มครับนะครับได้เพิ่มระดับการระวังมากขึ้นแล้วนะครับ อันดับต่อไปคือเกาหลีใต้เช่นเดียวกันครับเกาหลีใต้ตัวเลขไม่มากนะครับ วันนี้มีการแพร่ระบาดเพิ่มขึ้นเพียงสามร้อยกว่าคนแต่เกาหลีใต้ดูในกราฟสิครับยอดที่สามกำลังจะพุ่งขึ้นเพราะฉะนั้นเกาหลีใต้จึงต้องเพิ่มแล้วก็เข้ม ความระมัดระวังป้องกันมากขึ้นครับนะครับเพราะฉะนั้นก็แสดงว่าวันนี้จากมีการระบาดที่ยุโรปอเมริกาแล้วก็ยังมาถึงเอเชียด้วยแล้วนะครับถึง ถึงญี่ปุ่นและเกาหลีใต้แล้วนะครับ ที่มาดูครับประเทศในอาเซียน ในอาเซียนซึ่งมียังมีปัญหาอยู่สี่ประเทศครับคืออินโดนีเซียฟิลิปปินส์เมียนมาและมาเลเซียนะครับ อินโดนีเซียวันนี้เริ่มชะลอตัวลงนะครับเดิมมีการแพร่ระบาด ขาขึ้นตลอดนะครับวันนี้เริ่มมีการชะลอตัวลงแต่กำลังจะมีการเพิ่มมากขึ้น ตัวเลขเริ่มเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นติดตามกันต่อไปครับว่าการชะลอตัวลงนี้จะลดลงหรือจะเพิ่มขึ้นนะครับวันนี้อินโดนีเซียมีการแพร่ระบาด สี่พันเจ็ดร้อย กว่าคนในหนึ่งวันครับฟิลิปปินส์ครับฟิลิปปินส์อยู่ในขาลงอย่างเต็มที่ครับมีการแพร่ระบาดเหลือเพียง หนึ่งพัน กว่าคนในหนึ่งวันนะครับ ส่วนเมียนมาครับเมียนมาเที่ยวนี้ มีการแพร่ระบาด เริ่มชะลอตัวลงนะครับวันนี้มีการแพร่ระบาด หนึ่งพันห้าร้อย กว่าคนหนึ่งวันครับตัวเลขพอๆกับวันก่อนเพราะฉะนั้นเริ่มคงที่และกำลังจะชะลอตัวลงนะครับส่วนมาเลเซียครับมาเลเซียคล้ายๆเมียนมาแต่ ยังไม่ยังไม่ลงนะครับยังสูงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้มาเลเซียมีคนเป็นแล้ว หนึ่งพันสองร้อย กว่าคนในหนึ่งวันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ สิ่งที่ดีขึ้นก็คือ ฟิลิปปินส์ เมียนมามาเลเซียยังเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อย อินโดนีเซียยังต้องคอยดูต่อไปนะครับมาดูต่อครับว่าสำหรับสิงคโปร์ไทยเวียดนามคุมได้เป็นอย่างดีครับนะครับเวียดนามขณะนี้มีการแพร่ระบาดสี่คนในหนึ่งวันนะครับถึงแม้มีการแพร่ระบาดรอบสองไปแล้วนะครับส่วนออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ครับเคยมีการแพร่ระบาดในรอบสองนะครับออสเตรเลียเกือบเอาไม่อยู่วันนี้คุมอยู่แล้วเหลือเพียงแปดคนในหนึ่งวันส่วนนิวซีแลนด์เหลือเพียงสองคนในหนึ่งวันครับทีนี้มาดูข่าวที่น่าสนใจครับข่าวที่น่าสนใจวันนี้คือในยุโรปครับ ยุโรปขณะนี้เริ่มมีสัญญาณของดีขึ้นนะครับคือวันนี้ครับหัวหน้าทีม ภาคพื้นยุโรปขององค์การอนามัยโลกครับนายแพทย์ฮานคลูชนะครับได้กล่าวเมื่อวานนี้เองนะครับว่า หลังจากที่มีการแพร่ระบาด ในยุโรปนะครับซึ่งคิดว่ามีคนตายหนึ่งคนทุกสิบเจ็ดวินาทีนะครับขณะนี้กำลังเริ่มสัญญาณที่ดีขึ้นครับนะครับสัญญาณที่ดีขึ้นนี้เนี่ยเพราะว่าตอนก่อนนี้เนี่ย ก่อนหน้านี้ครับยุโรปประมาณเดือนที่แล้วเดือนก่อนโน้นนะครับมีการแพร่ระบาดอย่างรุนแรงและก็รวดเร็วครับฝรั่งเศสมีคนเสียชีวิตสูงกว่าเมื่อครั้งแรกอีกเมื่อเดือนเมษายนนะครับท่านประธานาธิบดีมาครองครับได้กล่าวว่าการระบาดในระลอกสองครั้งนี้ ฝรั่งเศสมีคนติดเชื้อสูงมากซึ่งรุนแรงกว่ารอบแรกนะครับการระบาดก็รวดเร็วกว่าที่คาดไว้มาก ถ้าไม่ดำเนินการคนไข้ก็จะล้นโรงพยาบาลครับจึงประกาศ Lockdown ประมาณหนึ่งเดือนเมื่อปลายเดือนที่แล้วนี่เอง สองถึงสาม สัปดาห์ที่แล้วนี่เองนะครับหลังจากที่ฝรั่งเศสประกาศ Lockdown จากนั้นมาอังกฤษเยอรมันก็ประกาศ Lockdown ตามมานะครับแล้วก็จะต่อมาอีกหลายประเทศในยุโรปครับนะครับ หลังจาก Lockdown มาแล้วนะครับไม่นานสองอาทิตย์เองเริ่มเห็นผลครับเบลเยียมผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นหนึ่งวัน ประมาณ สองหมื่นสี่พัน คนเมื่อปลายเดือนที่แล้วขณะนี้ลดลงเหลือ สี่พัน กว่าคน เมื่อวานนี้เองนะครับ อิตาลีครับจาก สี่หมื่น คนในวันจันทร์ลดลงเหลือ สองหมื่น คนในวันศุกร์นะครับฝรั่งเศสชัดเจนมากครับจาก เจ็ดหมื่น คนนะครับลดลงเหลือ สองหมื่น คนในวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นครับยังมีบางประเทศเหมือนกันนะครับยังเห็นผลไม่ชัดเจนบางประเทศก็เป็นมากขึ้นนะครับเช่นสหรัฐเช็กออสเตรเลียลักเซมเบิร์กแล้วก็ลิเซนไฮม์นะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้ครับท่านนายแพทย์ฮานครูชนะครับ ท่านก็ได้สังเกตถึงตัวเลขในยุโรปที่มีการระบาดประมาณสองล้านคนนะครับขณะนี้ลดลงมาเหลือ หนึ่งจุดแปด ล้านคนซึ่งแสดงว่าดีขึ้นนะครับแล้วก็เขามีความเชื่อว่าการ Lockdown นั้นควรเป็นหนทางสุดท้ายถ้าไม่มีวิธีอื่นแล้วเพราะมันเสียหายมากครับทั้งทางจิตใจและทางเศรษฐกิจนะครับแล้วก็เมื่อผ่อนคลายก็ต้องค่อยๆผ่อนคลายด้วยไม่งั้นจะกลับมาใหม่นะครับแล้วก็การ Lockdown ครั้งนี้เนี่ยเป็นการ Lockdown ที่ไม่รุนแรงเหมือนครั้งที่แล้วนะครับครั้งนี้ครั้งนี้มีการเปิดโรงเรียนเด็กๆได้เรียนนะครับเด็กๆได้มีการพัฒนาการนะครับแล้วก็เขายังมองต่อไปอีกปลายปีครับว่าคริสต์มาสปีนี้คงไม่เหมือนปีก่อนๆนะครับอาจจะต้องมีการ ใช้การอวยพรกันทางระยะไกลนะครับแล้วก็ ตัวอย่างมีแล้วครับมีการความสำเร็จในการฉลองเทศกาลรามาดอนของศาสนาอิสลามนะครับโดยใช้วิธีออนไลน์ครับนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้ครับยุโรปถ้าขณะนี้ควบคุมได้นะครับก็จะเห็นทางสว่างปลายปีนี้เลยครับว่า มันจะสอบรับกับการที่พบวัคซีนนำมาใช้ได้นะครับปลายปีนี้จะใช้ได้กับคนที่มีความเสี่ยงสูงจากนั้นประมาณต้นถึงกลางปีหน้าก็จะเริ่มใช้กับประชาชนทั่วๆไปเพราะฉะนั้นระหว่างนี้นะครับถ้ายุโรปคุมได้แล้วก็ใช้มาตรการทางสาธารณสุขในระยะหนึ่งเท่านั้น แล้วต่อด้วยใช้วัคซีนก็จะเห็นหนทางสว่างที่ทั้งยุโรปก็จะคุมโควิด สิบเก้า ได้อยู่นะครับติดตามกันต่อไปครับจากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์พวกเราครับเป็นลูกศิษย์ทูลกระหม่อมอาจารย์พร้อมใจกันทำงานตามรอยพระบาทเพื่อส่วนรวมครับท่านที่สนใจติดต่อพวกเราได้นะครับทาง Facebook YouTube และ Blockdit ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ